เรามาในธีมญี่ปุ่นนะออฟฟิศญี่ปุ่นนะครับ
ออฟฟิศด้วยครับผมญี่ปุ่นด้วยใช่เป็นหนุ่มออฟฟิศญี่ปุ่นครับผม
ใช่ครับ ครับผมนี่เรียนใส่แว่นด้วยนะครับแต่แบบหนุ่มออฟฟิศน่ารักมาก
ใช่ครับ อันนี้เป็นอ่า
ผมเป็น ซี อี โอ ครับ
เอาผมเป็นหนุ่มออฟฟิศนี่เป็นซีอีโอนะครับแหม
นี่เป็นเลขาผมไง <laughs> ครับ
บอสได้ครับบอส
จะได้ทำงานด้วยกันไงครับ
โอเคเลยครับได้ครับผม
แล้วก็จริง ๆ ก็จะเดือนหน้านะ เราก็ได้ไปเกาหลีอีกนะครับผม
อ่าใช่จะได้กลับไปอีก
แต่ว่าจะไปโปรเจกต์อะไรนั้นก็รอติดตามด้วยนะครับ
ใช่ครับอร่อยมากครับ
ยังไม่ครบครับ
เอ่อยังครับ
จริงๆที่ที่เราตอนเราแบบคุยกันว่าจะไปทำอะไรบ้างเงี้ย
อืม
ยังมีอีกหลายอย่างที่ยังไม่ได้ทำเลยครับผม แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปรอบนี้ในเดือนหน้าเนี่ยครับ
ใช่
ไปสองคนครับ
ไปสองคนครับผม
แต่ยังไม่บอกนะอุบไปก่อนว่าจะไปทำอะไร
ว่าไปทำอะไรใช่ครับ
ใช่ครับ
ก็เป็นแบบอะไรพิเศษเล็กๆน้อยๆละกันครับ
ใช่ครับ
ใช่
ฝากฝากแฟนมีน้องนัทด้วยนะครับ บอกเลยว่าน้องนัททุ่มสุดตัวมากฮะจากที่ผมแอบเห็นน้องนัทซ้อมมาก็คือ
อืม
ต้องไปครับพลาดไม่ได้เด็ดขาด
อาแล้วเดี๋ยวอ้อครับผมก็เดี๋ยวรับรองว่ามีอะไรพิเศษพิเศษแน่นอนครับผม
ไม่รู้ว่าผมยังจะเป็นเซอร์ไพรส์ให้น้องนัทได้อยู่หรือเปล่า
อาต้องถามว่าพี่แม็กอยากมาหรือเปล่าครับ
พลาดไม่ได้อยู่แล้วครับแต่ต้องรอดูนะครับ
อืม รอครับเลย